ครับสวัสดีครับ สวัสดีนะครับ FC นะครับ และก็ สมาชิกนะครับ ที่สนใจอิเล็กทรอนิกส์นะครับ วันนี้เรามาพบกันนะครับ ก็จะให้ดูวงจรนะครับ วงจรป้องกัน Input นะครับ ป้องกัน Input นะครับ Input อะไรก็จะได้มาเรียนรู้กันนะครับ ในช่อง UBC Channel นี่แหละนะครับ ก็อย่าลืมนะครับติดตามสาระอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆได้ที่ช่องนี้นะครับ ก็บอกต่อๆกันด้วยนะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อย นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ จะได้จัดทำต่อไปแล้วก็ ช่วยดูโฆษณาด้วย <laughs> นะครับ ถ้าไม่ดูโฆษณานี้ก็ไม่ได้ตังค์เขานะไม่ได้ตังค์ YouTube นะ ดูโฆษณาให้หน่อยนะครับ ก็คือดูโฆษณานี่ก็หลังจาก ให้ครบ 1,000 คนนะครับ ค่อยดูก็ได้ ตอนนี้สมาชิกยังไม่ถึง 1,000 <laughs> แต่ถ้าเกิน 1,000 ขึ้นไปนะครับ 1,000 ขึ้นไปนี่ก็ดูได้ ดูแล้วก็ นะครับดูโฆษณาด้วยนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นวงจรป้องกัน Input เรามาเรียนรู้กันนะครับว่า มันทำงานอย่างไรนะครับ Op Amp นี่นะครับตัวนี้ก็แทน Op Amp หรือวงจรขยายนั่นแหละนะครับ Op Amp ก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะครับ บางท่านอาจจะยังไม่รู้จัก Op Amp นะครับก็จะมาเล่าให้ฟัง นะครับ Op Amp ก็จะมีหลากหลายขานะครับหลากหลายขา นะครับ ก็แล้วแต่แบบก็จะเล่าให้ฟังว่า โครงสร้างของวงจรป้องกัน Input นะครับ ทำไมถึงเรียกอย่างนี้ นะครับ Input ของ IC นี่นะครับ ผมเขียนแค่นี้ก่อนว่า ทางขาเข้านี่นะครับเขาก็จะมีวงจร ป้องกัน Input ก็คือหมายความว่า ป้องกันสัญญาณที่เข้าทาง Input นี่ไม่ให้มันมากเกินอันนี้สมมติว่าสัญญาณเข้านะ ผมจะเขียนสัญญาณเข้า เส้นนี้ขานี้ สัญญาณเข้ามานะครับ สัญญาณเข้ามานี่นะครับ ก็จะมีไดโอดอยู่ นะครับอันนี้ตัวหนึ่ง นะครับ แล้วก็อันนี้ไฟบวกนะครับไฟบวก เอาไฟบวกไปเลี้ยง IC หน่อย ขานี้กินบวกนะ ขานี้ กินไฟลบนะ มีไฟลบนะ ก็จะมีไดโอดนะให้เป็น D1 สมมุติให้มันหน่อยนายกนายขอนั่นแหละ D1 แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ D2 นะครับอันนี้ Input ขาเข้า ขาสัญญาณเข้านะครับ สัญญาณเข้านี่ก็เติม R เข้าไปตัวหนึ่ง อาจจะเคยเห็นโครงสร้างแบบนี้นะครับ เราจะสังเกตเห็นว่า วงจรป้องกันนะครับวงจรป้องกันแบบนี้ก็ประกอบไปด้วย ตัวต้านทานนะครับตัวต้านทาน R นะครับ มีตัวต้านทานแล้วก็ D1 D2 นะครับ ตัวนี้ก็ต่อเป็นวงจร คล้ายๆนะครับ ทำตัวเป็น คล้ายๆว่า D1 D2 นี่ทำตัวเป็น ตัวแบ่ง นะครับ ตัวแบ่งแรงดันหรือลดทอนสัญญาณนะครับตัวนี้ก็ทำหน้าที่เป็นตัวลดทอนสัญญาณตัวนี้ก็ คล้ายๆวงจรแบ่งแรงดันใช่ไหมครับ สมมุติว่านะครับมีสัญญาณเข้ามานี่ สมมติว่าสัญญาณเข้ามานี่นะครับสมมติว่าสัญญาณเข้ามานี่นะครับ ตามปกตินี่นะครับ ถ้าสัญญาณแรงดันเกินนี่นะครับแรงดันเกินค่าไบอัสของ D1 D2 นี่ เรียกง่ายๆว่าเกินค่าแรงดันไบอัสนี่นะครับ มันก็จะยอมให้ผ่านใช่ไหม เรามาดูไดโอดก่อนก็แล้วกันไดโอดนะที่เคยเล่าให้ฟัง ไดโอดนี่นะครับ เวลาที่เรา ไบอัสตรงนี่นะครับ สมมุติว่าเราปรับแรงดันเราปล่อยแรงดันเข้าไปเริ่มจากศูนย์นี่นะครับ ไฟจะยังไม่ผ่านนะศูนย์แล้วก็มาจุด1โวลต์ จุด1โวลต์จุด2จุด3นี่มันยังไม่ผ่านนะ จนกว่าจะถึงค่าเท่าไหร่แรงดันไบอัสที่มันจะผ่านได้ก็คือ 0.5 ใช่ไหม ประมาณนี้ใช่ไหม สมมติว่าเราปรับไฟตั้งแต่ศูนย์ไปเรื่อยๆนี่จุด1จุด2นี่ไฟยังไม่ผ่านนะจนกว่าจะจุด5ไฟจึงจะผ่านไปได้ นะครับเพราะฉะนั้นนะครับ เราจึงเอาคุณสมบัติของไดโอดนี่ครับ D1 D2 นี่นะครับ เอาค่าแรงดัน นะครับค่าแรงดันที่มันเป็นไบอัสตรงนี้แหละสมมติว่าสัญญาณเข้ามานะครับ สัญญาณบวกเข้ามานี่นะครับลูกบวกเนี่ย สัญญาณลูกบวกมานี่ถ้ามาเกินใช่ไหมครับ เกินค่า 0.5 เอาสมมติ ถ้าบวกเข้ามาเกินค่า 0.5 มันก็จะผ่าน D1 ไป นะครับ ไม่ให้เกินนั่นเองส่วนเกินก็จะ ไปทางนี้ไปทางบวกใช่ไหมครับ ไม่ให้เกินนะครับส่วนหนึ่งก็จะเข้าไปยัง IC ใช่ไหมครับถ้าเป็นบวก ถ้ามันเกินนี่มันจึงจะผ่านแบ่งมาทางนี้ นะครับแบ่งมาทางบวกนี่นะครับแบ่งมาทางนี้ ถ้าสัญญาณเป็นลบนะครับมันก็จะผ่านทางนี้ถ้าลบเกินนะ ส่วนหนึ่งเข้าไป นะครับส่วนที่เกิน 0.5 มันก็จะผ่านไปตรงนี้ นะครับอาศัยคุณสมบัติของไดโอดนั่นเอง เพราะฉะนั้นมันจึงสามารถนะครับจำกัด แรงดันของสัญญาณได้ที่จะเข้ามายัง IC นี้ นะครับ ตัวนี้ก็ช่วยลดทอนสัญญาณนะครับ ในบางครั้งนี่เราก็จะมี C อยู่ตัวหนึ่งนะ C คอมอยู่ตรงนี้ค่าเล็กน้อยหรือค่าก็แล้วแต่ ค่าอาจจะค่าเล็กน้อยส่วนมากที่เห็น C ตัวนี้นี่ บางครั้งนี่นะครับ ถ้า C ค่าน้อยนี่นะครับ ความถี่สูงก็จะผ่านไปได้นะ ครับเพราะฉะนั้น การลดทอนของสัญญาณการป้องกันสัญญาณนี่ก็ขึ้นกับค่า C ด้วย นะครับ สมมุติว่าความถี่สูงมากๆนี่ มันก็จะผ่านไป C ได้นะครับ ไป C ได้ นะครับวงจรป้องกันอาจทำงานไม่ได้ผล นะครับถ้าความถี่สูงๆนี่ นะครับเราก็ต้องดูด้วยว่าวงจรป้องกันอินพุตนี่ใช้กับความถี่เท่าไหร่นะครับแต่ส่วนมากนะครับวงจรขยายนี้ นะครับขยายเสียงอย่างนี้นะครับก็ ค่าความถี่ไม่สูงมากนะครับ ค่าความถี่ไม่สูงมากในวงจรขยายต่างๆที่เราใช้กันนะครับ ก็จะเป็น C ที่ค่าไม่มากนักนะครับในสัญญาณเสียงนี่ ตัวนี้เอาไว้ชดเชย เพราะว่าตัวต้านทานนี่ถ้าค่ามากๆเนี่ยมากเข้าเนี่ย เสียงสูงก็จะผ่านไปไม่ได้สัญญาณที่ความถี่สูงก็จะผ่านไปได้ยาก ก็เลยเอา C ตัวนี้ มาช่วยให้ไอความถี่สูงที่เราต้องการเนี่ย ผ่านเข้าไปได้นั่นเองนะครับอันนี้ก็คงพอ ทำให้ท่านได้เข้าใจว่า C ค่ามากค่าน้อยนี่ นะครับมันก็มีผลกับความถี่ว่ามันจะให้ความถี่เท่าไหร่ผ่านไปยัง IC ได้นะครับไปขยายยัง IC นะครับสัญญาณความถี่สูงจะผ่าน C ได้นะครับถ้า C ค่าเยอะนะครับ ความถี่แต่ละความถี่ก็จะผ่านไม่เหมือนกันนะครับ C ตัวนี้ นะครับ ค่าน้อยๆอาจจะอยู่ที่ระดับ PF 40 50 PF นะครับ C ค่าที่มากขึ้นก็อาจจะ0.1ก็มี 0.1ก็มี 0.02 ก็แล้วแต่ 0.03 อะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ เราออกแบบแล้วแต่วงจรเขาออกแบบมาว่าเขาจะให้ความถี่เท่าไหร่ ผ่านไปวงจรนี้แล้วแต่ค่า R ด้วยนะครับ เพราะค่า R ที่ค่ามากเนี่ย R ค่ามากความถี่สูงมันผ่านไม่ดี จึงต้องเอา C นี้เข้ามาคร่อม R นะครับหลักการก็มีแค่นั้น แล้วหลักการของไดโอดที่มันป้องกันก็คือ นะครับ แรงไฟ 0.5 โวลต์จึงจะผ่านออกไปยังไดโอดได้ นะครับ ดังนั้น ก็เอาคุณสมบัติของไดโอดนี่แหละว่าถ้า ไฟบวกหรือสัญญาณบวกเข้ามานี่ นะครับถ้าเกิน 0.5 นะครับมันก็จะแบ่งไปทางบวก แบ่งทิ้งไปทางนี้ ถ้าเกิน 0.5 ก็จะแบ่งทิ้ง นะครับ สัญญาณที่ไม่เกิน 0.5 โวลต์ก็เข้าไปยัง IC ได้ อันนี้สัญญาณลบที่ไม่เกิน 0.5 โวลต์ก็เข้าไปยัง IC ได้ นะครับก็จะมีแค่นี้เห็นไหมครับไม่ซับซ้อนอะไรหรอกนะครับ เพราะฉะนั้นนี่นะครับ วงจรป้องกันนี่นะครับ ก็เรียนรู้ได้ง่ายๆนะครับวงจรป้องกันนี่ ก็ขึ้นกับความถี่เหมือนที่ผมเล่านั่นแหละขึ้นกับความถี่ นะครับที่เข้ามานี่นะครับค่า C นี่ก็ แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ นะครับ ก็ให้เหมาะสมนะครับตามที่วงจรเขาออกแบบมานั่นแหละไม่ใส่น้อยมากเกินมากนะครับวงจรเขาใส่เท่าไหร่ก็ใส่เท่านั้น นอกจาก <laughs> เราอยากได้ ถ้าเป็นวงจรขยายเราอยากได้เสียง ตามต้องการ นะครับก็เลือกค่า นะครับหาค่าที่ตัวเองชอบนะครับถ้าเป็นวงจรขยายนะ อันนี้แทนวงจรขยายนั่นเองนะครับ อันนี้พอรู้เรื่องไหมครับ อันนี้ไดโอดนี่อาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะแต่แบบนี้ก็แบบธรรมดานี่นะครับก็อาจจะเป็นพวก ความถี่ไม่สูงมากนะครับอันนี้ก็อาจจะเป็น 4148 หรืออะไรเนี่ยนะครับ เป็นตัวแบบนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่วงจรนะครับ ถ้าเป็นวงจรความถี่สูงๆก็จะใช้ไดโอดพวกนี้นะครับ 4148 อะไรประมาณนี้นะครับ หรือ 4148 เนี่ยอาจจะใช้ในวงจรเครื่องเสียงก็ได้ นะครับแต่ถ้าเป็นไดโอดซิลิคอนธรรมดานี่ ก็ไม่เหมาะกับที่ความถี่สูงนะครับก็ต้องดูด้วยนะครับ <coughs> ถ้าเป็นวงจรพวกเครื่องเสียง ก็อาจจะใช้ได้นะครับใช้ได้ ไดโอดธรรมดาเรานี่นะครับ แต่ที่เห็นกันเยอะก็คือ4148 ใช่ไหมนะครับที่เห็นกันใช้เยอะนะครับตัวนี้ อันนี้สัญญาณที่ขยายแล้วก็ออกทาง output ก็เขียนแบบนี้ O ทับ P นะ O แล้วก็ทับ P อย่างนี้เครื่องหมายทับ นะครับอันนี้เข้าใจเนาะ ครับวันนี้สาระดีๆนะครับวงจรป้องกัน Input ถ้าจะพูดให้ถูกก็คือ วงจร ป้องกันสัญญาณ ทาง Input ไม่ให้เกินขนาดนั่นเอง นะครับพูดไปพูดมาก็จะเพี้ยน นะครับ แล้วติดตามกันใหม่นะครับใน คลิปหน้านะครับก็จะมาเล่าเรื่องราวให้ฟังอีกนะครับ <coughs> อ๋อเดี๋ยวเติมให้อีกหน่อยก็ได้สมมติ ว่าตรงนี้ เติมให้อีกหน่อยนะ สมมติว่าตรงนี้ มี C อยู่แบบนี้ นะ อาจจะเป็นตัวเลือกตัวเลือกเป็นอันนี้ตัวเลือกว่าจะเอาตัวนี้หรือตัวนี้นะครับตัวนี้เขาอาจจะเขียนว่า AC ตรงนี้ DC นะ สมมุติว่ามีสวิตช์เลือกตรงนี้ก็หมายความว่า AC ก็คือ ใช้กับสัญญาณที่ ความถี่สูงสูงแล้วก็มีขนาดความแรงหน่อย นะครับสัญญาณที่มีความแรงหน่อย แล้วก็มีการนะครับเคลื่อนไหวการสวิงที่ แรงหน่อยนะครับก็ใช้ C กั้นเข้าไปนะครับอาจจะเห็นวงจรแบบนี้เอา C กั้นนะครับถ้าเป็นความถี่ต่ำๆนี่นะครับก็อาจจะ มาเลือกที่ AC มาเลือกที่ DC อันนี้ก็คือสัญญาณที่ระดับต่ำๆหรือความถี่ต่ำๆมากๆนะครับก็จะมาเลือกตรงนี้นะครับในวงจรขยายอาจจะเห็นนะครับ ถ้าเป็นวงจร ที่ความถี่ต่ำๆนี่ก็จะมาเลือกตรงนี้นะครับสวิตช์ก็จะมาเลือกตรงนี้ นะครับก็จะเขียนว่า DC นะครับถ้ามาเลือกตรงนี้ก็คือ สัญญาณที่ค่อนข้างที่จะไม่ใช่สัญญาณความถี่ต่ำแล้วนะครับก็อาจจะมีขนาดที่สูงขึ้นนั่นเองนะครับอันนี้ก็เล่าให้ฟังจะได้ไม่งงนะครับ ในวงจรขยายนะครับมีอยู่นะครับ AC DC จะได้เข้าใจ นะครับ สัญญาณความถี่ต่ำๆนี่มันเชื่องช้า เคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงเชื่องช้า สัญญาณความถี่ต่ำนี่ก็จะเลือกมาตรงนี้ คือตรงเลยไม่ผ่าน C นะครับ อันนี้ในวงจรขยายนะ ก็อย่าไปสับสนกับเรื่องอื่น ครับก็คงมีเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ ชอบก็ กดไลค์ให้หน่อยว่าเอาแบบนี้อีกไหมนะครับจะได้ มาเล่าให้ฟังอีกนะครับใน คลิปต่อๆไปนะครับ กดแชร์กดอะไรหน่อยนะครับกดถูกใจด้วยครับสวัสดีครับ